สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ นี่เห็นไหมเห็นไหม มะเขือคุณต้อม ลูกใหญ่มาก อุ้ยน่ากินจังเลย ลูกแบบนี้นะคะ ลูกสาวชอบมากนะคะ ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เขาจะเอาไปเผานะคะ แล้วเขาก็ จะมาทำ กินกับ น้ำพริกปลาทูนะคะ อันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยม่วงเท่าไหร่เนาะ ส่วนลูกนี้นะคะ ใหญ่มากเหมือนกันเลยนะคะ นี่ ก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ทำพันหนึ่งลูกนะคะ นอกนั้นก็จะหม่ำนะคะ นี่กำลังออกนะคะ เออออกมาใหม่ทำไมไม่ม่วงซะแล้ว อันนี้ก็เป็นมะเขือม่วงนะคะ อันนี้เขามีต้นต้นเขาจะ จะอยู่คู่กันนะคะ คือ ที่กลายพันธุ์กับไม่กลายพันธุ์นะคะ อันนี้เป็นมะเขือม่วงของคุณต้อมนะคะ ก็เพิ่งจะ รดน้ำหมักไปได้ สองครั้งนะคะ นี่ เดินไปเดินมานี่มาดูกล้วยกัน กล้วยหอมทองนะคะ ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ลูกใหญ่มากนะคะนี่ค่ะ ลูกทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนะคะ ถ้าฝนตกมาระเบิดหมดเลยนะคะ แบบนี้ อันนี้ยังไม่ได้ตัดนะคะ รอไว้ก่อน อันนี้มีแค่ห้าหวีเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจสั่งจองได้นะคะ กล้วยหอมทองนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะเขือนะคะ เพลี้ยลงเพลี้ยแป้งลงอูยังไม่หมดอีกนะเนี่ย ยังมีหลงยุกแหกแฮะ เนี่ย ฉีดน้ำหมักไปครั้งเดียวนะคะ ยังไม่หมดนะคะ อันนี้ลูกแก่แล้วนะคะ ก็มาเก็บกินไปสักสองสามครั้งแล้ว เขาจะอยู่ในร่มด้วยนะคะ และช่วงนี้กระถินต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เพลี้ยลงเต็มเลยนะคะ กลางคืนนี้มาดูตามอันนี้เขาก็ จะมีเพลี้ยมาดูดน้ำเลี้ยงนะคะ นี่เพลี้ยแป้งก็เยอะนะคะ ส่วนฤาษีผสมตรงนี้ เริ่มสวยนะคะ เหลืออยู่สีเดียวนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวก็จะตัดแยกชำได้นะคะ ส่วนมะเขือยาว ของบ้านไร่วังพยอมตัวอะไรกินหมดเลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นมะเขือจานขาวนะคะ นี่ค่ะ ติดลูกแล้วนะคะ มะเขือจานขาว เมื่อกี้นี้รู้สึกว่าจะเด็ดทิ้งไปแล้วนะคะ เพราะว่าเอาเครื่องมาวีวีนิดนึง แถบตรงนี้จะเป็นมะเขือยาวทั้งหมดนะคะ นี่อันนี้ติดลูกใหม่อีกแล้ว ติดลูกก็ไม่เคยได้กินเลยนะคะ ได้กินอยู่ครั้งเดียวเอง เพราะว่ามีตัวอะไรมาลักกัด พอลูกใหญ่หน่อยก็มีอะไรมาลักกัดกินหมดเลยนะคะ สำหรับมะเขือยาวนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพริกนะคะ ใบใหญ่มาก ใบใหญ่เกินไปบ้าใบอีกหรือเปล่าเอ่ย อันนี้ก็ ลากลอยเนาะ ไม่ได้พูนโคนเลย ตอนนี้ก็มัวไปทำในสวนนะคะ ไม่มีเวลาจะมาทำ ในตรงนี้เลยนะคะ ใบเขาก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ นี่ ตะกแตนแบบนี้นะคะ ตะกแตนกินใบนะคะ กินใบพริกนะคะ นี่ พริกก็เริ่มยอดดีนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะติด นี่ อันนี้ที่เสียไปเลยนะคะ ใบเหลืองไม่ไม่ ไม่คลายเลยนะคะ อันนี้ใบเหลืองแก้ไม่หายนะคะ แตกขึ้นมาใหม่ก็จะไปใบแบบนี้นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ